ชีสหมุนไปเรื่อยๆ อ้าวอ้าวอ้าว ถังแก๊สเต็มแล้ว มาไปที่อื่นต่อกันดีไหม ได้สิ กลับมาแล้วที่เดิม โตตียังสวยเดิมอยู่เลย เพราะว่าเราวิ่งไม่ได้เราชาร์จแบตอยู่นะ กินถ้วยกาแฟแอลลีเดอร์ Just did it. Speeding นะคะ speeding speeding อร่อยนะ ลืมแบ่งคนดู คนดูกินไม่หมดเหรอ หรือว่าเรากินไม่หมดเอง จะเอาไปกินอะ เค็ม ทำไมคนดูกินแล้วมันอร่อยแล้วทำไมเรากินแล้วมันเค็มอะ มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเปิดกระเป๋าก่อนนะ เออ ในเป๋าไม่มีอะไรเลยทุกคน มาเรามาเติมของให้เป๋ากันเถอะ โอ้ย ตบตบปีตบตบตบปีตบอีลามวยยัน ปึ๊บ เอาใส่ เอาไม่ได้ ตาลาลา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  บายบาย ปึ้มปึ้ม